สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมค่ะได้เวลาแล้วนะคะกับรายการ แซ่บ Today นะจ๊ะเจอกันสดๆแบบนี้เลยค่ะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะอยู่กับพี่มิวแล้วก็ชมพู่ค่ะวันนี้
ใช่ค่ะวันนี้คุณผู้ชมไม่ต้องแปลกใจเห็นเราใส่เสื้อยืด แซ่บทูเดย์แบบนี้แน่นอนนะคะเราจะมีเสื้อยืดของรายการมาแจกเมื่อวานนี้พี่ก๊อฟทักไง
นี่ จ้ะ
ว่าเมื่อไหร่จะแจกอีก
คนก็รออยู
ใช่เพิ่งแจกไปหนึ่งครั้งเองใช่ไหมแจกไปครั้งเดียวเราจะแจกวันละสี่ตัวนะคะนี่เสื้อยืดสวยๆมีลายเซ็นของพวกเราด้วย
่ ค่ะ แล้วเป็นแบบว่า signature นะเป็น
ค่ะ
limited edition นะคะเพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยพวกเราเซ็นด้วยมือของพวกเรากันเองแล้วเราก็เซ็นไม่ซ้ำด้วยเพราะเราเซ็นไปเซ็นมาเราจะจำไม่ได้
ใช่ นี่ไงมีลายเซ็นของทุกคนเลย <laughs> แต่ละตัวก็จะเซ็นไม่เหมือนกันเซ็นเยอะ
นะคะ <laughs> สะดุดบ้างราบรื่นบ้างก็จะเป็นแบบนี้นะคะเอาไว้สะสมกันนะจ๊ะแล้วคุณผู้ชมเนี่ยนะคะสามารถร่วมสนุกกับพวกเราได้นะคะเพียงแค่คุณนะสแกน
ใช่ อื ม
คิว อาร์ Code ค่ะแล้วก็ add ไลน์เป็นเพื่อนกับรายการ แซ่บ Today นะคะแล้วก็ส่งคำตอบเข้ามามีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลกันแล้วนะคะวันนี้อย่างที่พี่มีบอกแจกสี่ตัวรอนะห้ามพลาดฟังคำถามท้ายรายการค่ะ
ค่ะนี่เราค้าง คิว อาร์ Code ให้หน้าจอสแกนกันก่อนนะคะแล้วก็รอฟังคำถามและรอตอบกันเข้ามานะคะอ่ะคำถามก็อยู่ในเนื้อข่าวนี่แหละ
นี่ ใช่ตั้งใจฟัง
อืมก็ดูข่าวเราให้จบ
ดูเราไปเรื่อยๆ
ใช่อ่ะมาดูเรื่องแรกค่ะเป็นข่าวใหญ่ที่หลายคนตกใจเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันแม่พอดีด้วยอะค่ะสามแม่ลูกเสียชีวิตในห้องน้ำเกิดคำถามมากมายว่าสาเหตุคืออะไรสาเหตุคือน้ำยาล้างห้องน้ำหรือโซดาไฟหรืออะไรกันแน่ล่าสุดมีการตรวจสอบแล้วนะคะว่าสาเหตุที่แท้จริงคืออะไรเล่าย้อนเหตุการณ์นิดเดียวเหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะภายในบ้านพักสวัสดิการตำรวจสภ.เมืองชลบุรีนะคะเป็นบ้านไม้สองชั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลูกสาวคนโตค่ะนำโซดาไฟ มาเทราดท่อที่มันอุดตันที่อยู่ในห้องน้ำ แล้วปิดประตู ลูกสาวคนเล็ก ไม่รู้เรื่อง ลงมาเข้าห้องน้ำแล้วสูดดมไอระเหยเข้าไปน้องชมพู่
ค่ะ
หมดสติไปเลย แม่กับลูกสาวคนโตเข้าไปช่วยตัวเองก็ไม่ระวังตัวหมดสติไปด้วย
อืม
กลายเป็นว่ากว่าคนจะมาเจอค่ะสามคนแม่ลูกสูดเข้าไปเต็มปอดและหมดสติไปแล้ว
ค่ะ
พยายามจะปั๊มหัวใจแต่ไม่สามารถยื้อชีวิตเอาไว้ได้นะคะทีนี้จากการตรวจสอบห้องน้ำชั้นล่างค่ะก็เจอร่างสามแม่ลูกนะคะหมดสติอยู่บนพื้นร้อยตำรวจเอกหญิงอนัญญาหรือผู้กองนกนะคะคุณแม่อายุหกสิบลูกสาวคนโตเนี่ยอายุสามสิบสี่ลูกสาวคนเล็กอายุยี่สิบห้าปีต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวจริงๆเพราะว่าทั้งสามท่านนะคะคือน้ำลายฟูมปาก
ค่ะ
เล็บเขียว ตาเขียวคล้ำ และเจอขวดน้ำยาล้างท่อตันยี่ห้อหนึ่ง วางอยู่ นี่ มีกลิ่นไอระเหยของสารเคมีฟุ้งกระจายเต็มห้องน้ำคือมันกระจายไปทั่วบ้านเลยนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ก็ต้องนำร่างของสามแม่ลูกออกมา แล้วก็ต้องตรวจสอบภายในห้องน้ำว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทีนี้คำถามเกี่ยวกับเรื่องของน้ำยาล้างห้องน้ำ คือจากการตรวจสอบเนี่ยค่ะน้ำยาล้างท่อระบายน้ำในห้องน้ำที่สามแม่ลูกเอามาใช้เพื่อนสนิทของลูกสาวคนโตซื้อมาให้
ค่ะ
จ่ายเงินที่เคาน์เตอร์และเรามีข้อมูลว่าเจ้าของร้านเตือนแล้วนะตอนซื้อน้ำยาล้างท่อเนี่ยเขาเตือนว่า ยาตัวนี้ อย่าไปใช้ร่วมกันกับโซดาไฟนะเพราะจะเกิดอันตรายอาจจะทำให้เกิดระเบิดได้เพราะว่าน้ำยานี้กับโซดาไฟมันไม่เข้ากันอย่าเอามาผสมกัน
ค่ะ เขาก็เตือนแล้ว เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยมีเหตุแบบนี้เกิดขึ้นแล้วนะ
อืม ใช่เขาเตือนแล้วนะคะทีนี้ค่ะทางผู้บัญชาการสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่าพอไปตรวจสอบภายในห้องน้ำที่เป็นจุดเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ไปเจอผลิตภัณฑ์ล้างท่ออุดตันยี่ห้อหนึ่ง อาจจะขออนุญาตไม่บอกชื่อยี่ห้อนะคะแต่เราจะบอกลักษณะของขวดเผื่อคุณผู้ชมจะได้สังเกตเนาะ
ค่ะ
ลักษณะของขวดมันจะเป็นขวดสีขาวทึบคุณผู้ชมคะ ฝาสีแดงนี่ไปเจออยู่ในถังคือทิ้งไปแล้วอะใช้ไปเยอะนะเหลือแค่ก้นขวดเอง
อุ๊ย
อันนี้เจอในถังนะคะเจอในถังขยะที่เขาทิ้ง
ค่ะ
ในห้องน้ำเจอน้ำยาล้างห้องน้ำ ซึ่งก็เป็นยี่ห้อทั่วๆไปที่เราซื้อกันตามท้องตลาดเนี่ยค่ะสี่ขวด และทุกขวดถูกใช้งานไปแล้ว
สี่ ขวด
ใช่หมายความว่าใช้ทั้งสองอย่างร่วมกัน
อา
ทั้งผลิตภัณฑ์ล้างท่ออุดตันและน้ำยาล้างห้องน้ำ
ค่ะ
ทีนี้ ผลิตภัณฑ์ล้างท่ออุดตันเนี่ยค่ะน่าจะใช้ไปแล้วสักประมาณสามชั่วโมงกว่าเจ้าหน้าที่จะไปถึงอุ้ยสามชั่วโมงกลิ่นยังเหม็นอยู่เลย
อื้อฮือ
เจ้าหน้าที่บอกว่าเข้าไปช่วยอ่ะยังแสบตาแสบจมูกยังกลิ่นมันระอุอยู่ในห้องน้ำอยู่ในบ้านนะคะในห้องน้ำห้องน้ำเล็กด้วยขนาดห้องน้ำคือกว้าง หนึ่งจุดสอง เมตรยาว
ค่ะ
สองจุดห้า เมตรสูงประมาณสองเมตรแล้วช่องระบายอากาศในห้องน้ำอ่ะน้องชมพู่มีแค่ช่องเดียว
มันไม่ทันอะเนาะ
มันระบายไม่ทันจริงๆอะค่ะนอกจากนี้นะคะประตูเป็นลักษณะของการผลักเข้าไปด้านในห้องน้ำดังนั้นหมายความว่าถ้าคนอยู่ในห้องน้ำสูดดมกลิ่นเวลาจะเปิดประตูออกก็ต้องดึงเข้ามาอย่างนี้ใช่ป่ะมันก็อาจจะไม่มีแรง
ค่ะ ถ้าไม่มีแรงก็ยาก
ถูกต้อง
ค่ะ
ทีนี้สันนิษฐานว่าคนแรกเข้าไปสูดดมเป็นลมหมดสติอีกสองคนเข้าไปช่วยก็เลยเป็นลมหมดสติไปพร้อมๆกันดูดสูดดมสารเคมีเข้าไปค่อนข้างเยอะนะคะ ทีนี้ค่ะก็มีการตรวจสอบผลิตภัณฑ์ ที่จะมีการล้างท่ออุดตันที่มันเกิดเหตุนะที่เขาไปเจอเจ้าหน้าที่ถึงขั้นพิสูจน์แบบนี้เลยนะคุณผู้ชมไปซื้อมา
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์เดียวกันยี่ห้อเดียวกันแล้วเอามาทดลองว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ผลิตภัณฑ์ล้างท่ออุดตันชนิดเดียวกันเนี้ยค่ะมันจะเป็นของเหลวสีดำๆ เป็นกรดซัลฟิวริกนะคะเป็นกรดที่มีความเข้มข้นสูงไม่สามารถนำไปใช้ร่วมกับสารเคมีที่มีฤทธิ์เป็นด่างโดยเฉพาะโซดาไฟ นี่ไง ไม่ควรเอาไปใช้ร่วมกัน ใช้คำว่าห้ามเลยดีกว่า ห้ามใช้ร่วมกัน
ค่ะ
ถ้าร่วมกันแล้วจะเป็นยังไง ถ้าเอาไปใช้ล้างท่อที่มันอุดตัน ใช้ร่วมกันแล้วมันไปเจอสิ่งอุดตันข้างในอ่ะ มันจะกลายเป็นแก๊สไข่เน่า
อืม
แก๊สไข่เน่าทำให้เสียชีวิตนะ คุณผู้ชมเคยมีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้หลายครั้งแล้วนะ มันจะเป็นควันออกมาเลยอะ แล้วก็เป็นแบบกลิ่นเป็นแก๊สไข่เน่าเลยอะค่ะ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์นี้หาซื้อได้ในร้านขายวัสดุก่อสร้าง ซึ่งไม่ใช่ว่าจะหาซื้อได้ง่ายๆเลยนะ เจ้าหน้าที่บอก
ค่ะ
จะต้องเป็นเฉพาะบางร้านเท่านั้น และจุดสังเกตที่สำคัญก็คือผลิตภัณฑ์นี้ที่ไปเจอในบ้านที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะ ไม่มีเลขทะเบียนออ ย
อ้าว
ไม่มีทะเบียนวัตถุอันตรายที่ใช้ในสาธารณสุข เนี่ย ทีเนี้ยใครจะไปซื้อผลิตภัณฑ์ในลักษณะคล้ายๆกันแบบนี้ อันนี้เป็นอุทาหรณ์จริงๆนะคะ
จริงค่ะ คือก่อนหน้านี้พวกเราอาจจะแบบ
อืม
เอ๊ะ ทำไมจะต้องผ่าน ออ ยอ ทำไมต้องมีสคบ ทำไมต้องมีอะไรต่างๆนานา หน่วยงานต่างๆ เขาตรวจสอบเบื้องต้นไง ถ้ามันผ่านกฎหมายมาแล้วแสดงว่าอาจสามารถใช้ได้อย่างปลอดภัย
ใช่
หรือว่าก็จะมีคำเตือนแต่อันนี้ยังไม่ผ่านเลย
อืม
แสดงว่าอันตรายมาก
ใช่ไม่มีเลขทะเบียนอะไรเลยอะ ทีเนี้ยเจ้าหน้าที่บอกว่าร่างของผู้เสียชีวิตทั้งสามนะคะ ต้องมีการชันสูตร
ค่ะ
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงนะคะ แต่เบื้องต้นก็คาดว่านี่แหละ ผลิตภัณฑ์ล้างท่ออุดตันไปใช้ร่วมกับน้ำยาล้างห้องน้ำ
ก็คือถ้าใช้สมมติว่าคนที่เคยซื้อมาใช้ก่อนหน้านี้ ก็คือราดลงท่อไปแบบเดียวๆ ก็จะช่วยล้างความอุดตัน
อืม
แต่ไม่ควรผสม่กับอย่างอื่น
ใช
เพราะว่าจะเกิดปฏิกิริยา
ถูกต้อง แล้วผลิตภัณฑ์ที่นำมาใช้จะต้องผ่านออ
อืม
ย ด้วยนะคะ
ค่ะ
ดูให้ดีนะคะ ที่บริเวณข้างขวดนะคะ เลือกยี่ห้อที่ไว้ใจได้ แล้วก็ดูเรื่องของหมายเลขออ
อืม
ย อะไรต่างๆด้วย คืออันเนี้ยถ้าผลิตภัณฑ์ที่มันเกิดเหตุในบ้านหลังเนี้ย ไม่มีออ ย จริงๆ ฟ้องได้นะ
ค่ะ
คนในครอบครัวฟ้องเรียกค่าเสียหายจากผลิตภัณฑ์นี้ได้
อืม
อืม ก็เป็นห่วงคุณผู้ชมนะ แต่ไม่ใช่ดูข่าวนี้แล้วแบบตกใจ ไม่กล้าล้างห้องน้ำไม่กล้าล้างท่ออุดตัน
ยัง ยังล้างได้อยู่ในปริมาณที่เหมาะสม
อืม
แล้วก็ใส่ถุงมือใส่แมสสักนิดนึงอะนะคะ
ใช่ค่ะ
หรือว่าก็คอยดูว่าอันไหนที่มันปลอดภัยก็ใช้
นะ ก็ต้องดูรายละเอียด
อืม
วิธีการใช้คู่มือการใช้ให้ชัดเจน แล้วก็ใช้อย่างถูกต้อง
ค่ะ
ให้ข้อมูลคุณผู้ชมเพิ่มเติมนิดเดียวเกี่ยวกับก๊าซไข่เน่า ถึงตายจริงๆนะคุณผู้ชม
ค่ะ
คืออาการจะเป็นแบบนี้ค่ะ จะเริ่มต้นจากระคายเคืองตา ปวดหัว อาเจียน ชัก หมดสติ อันนี้อาการเบื้องต้นนะคะ ถ้ารุนแรงกว่านี้ ช็อกเลยค่ะ ปอดบวม น้ำท่วมปอด หยุดหายใจและเสียชีวิต
อื
นี่
ม
ย้ำเตือนนะคะ อย่าเพิ่งแตกตื่นกับข่าวนี้นะคะ อย่างที่น้องชมพู่บอก ใช้ถุงมือ ใส่แว่นตาป้องกันเนาะใช้ให้มันถูกต้องอะค่ะ
ค่ะ
ให้มันปลอดภัยถูกต้องระมัดระวัง แล้วก็ควรทำตามข้อปฏิบัติที่เขาแนะนำในแต่ละผลิตภัณฑ์อย่างเคร่งครัด
ถูกต้องค่ะ เอาจริงๆ
อืม
ก่อนหน้านี้สมัยตอนช่วยแม่ทำความสะอาดห้องน้ำอะ
ค่ะ
เวลาเขาราดน้ำยาล้างห้องน้ำแล้วทิ้งไว้บางบ้านจะเป็นไหมกระเบื้องมันจะดำๆอะเนาะ
ใช่
เราก็จะราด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 แล้วก็ปิดประตูไว้
อืมแล้วกลิ่น
แล้วถึงเวลาก็ค่อยแบบเอาน้ำฉีดแล้วขัดออก
ใช
อุ้ย่เคยได้กลิ่นแล้วก็แบบ โอ้โห เวียนหัวเหมือนกันนะคุณผู้ชมนี่ขนาดแบบแบบธรรมดานะน้ำยาล้างห้องน้ำแบบปลอด่ภัยธรรมดาและคิดดูในกรณีแบบนี้มันอันตรายถึงชีวิตอะกลิ่นมันจะแรงขนาดไหน
ใช นะ อืม ต้องระวังอะไรที่เขาแนะนำว่าอย่าไปใช้ควบคู่กัน
อืม
ก็อย่าไปใช้ อันนี้คืออย่าไปใช้คู่กับโซดาไฟ
ค่ะ ใช่และอีกอย่างนะเคยหาข้อมูลเหมือนกันเขาบอกว่าบางบ้านก็จะมีความเชื่อแบบสมัยโบราณท่อตันอะไรตันเอาอะไรบางอย่างลาดลงไปแต่พี่ๆช่างบางคนเขาบอกว่าของบางอย่างก็ไม่เหมาะจะใส่ลงไปนะเพราะมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับพวกคอต่อข้อ
อืม อ๋อ จะทำให้ข้อมันเสื่อมมันชำรุดใช่เปล่า?
ข้อมันเสื่อมมันชำรุดมันกัดแล้วก็มันอาจจะแย่ยิ่งกว่าเดิมบางทีก็ต้องดูข้อมูลดีๆว่าบ้านเราชักโครกเป็นแบบไหนลักษณะท่อของบ้านเราเป็นแบบไหนแล้วเหมาะกับการใช้แบบไหนหรือไม่ก็ตามช่างดีกว่า
อ๋อ อืม เออ จริง ๆ เราควรปรึกษาช่างหรือคนที่เชี่ยวชาญเนาะ
อืม
ไม่ใช่ว่าไปซื้อผลิตภัณฑ์น้ำยาอะไรมาใช้เอง
ใช่ขนาดน้ำร้อนยังทะเลาะกันในโลกโซเชียลเลยน้ำร้อนต้มเดือดๆแล้วราดลงไปบางบ้านก็บอกว่าเอามันช่วยได้ล้างไขมันแต่ช่างบางคนก็บอกว่ามันพวกพวกนี้มันมีกาวซิลิโคนมีอะไรยาง
อืม <chuckles> เออใช่ อืม หลุดหมด
อยู่ มันก็จะเสื่อมไวอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้อันไหนถูกต้องก็ต้องเช็คดีๆ
อ้อ นะ
นะคะอ่ะมาดูเรื่องต่อไปอันนี้แสบเหมือนกันแต่ไม่ได้แสบตานะแปลว่าเป็นโจรแสบใช้ความสามารถของตัวเองในเรื่องของการจริงๆอ่ะเอาไปโชว์ได้นะ
อืมค่ะ
มายากลแบบ street show ระยะใกล้อะไรอย่างเงี้ยเคยเห็นไหมเสกไพ่เสกอะไรต่างๆนานา
ใช่ๆ จริง ๆคนชอบนะ มายากลอย่างเงี้ย
ก่อนหน้านี้เคยเล่าเรื่องหนึ่งที่มีเหมือนมิจฉาชีพในคราบของหมอดูอ่ะ
อา
ที่มาปะปะเออดวงเหมือนจะดีในช่วงนี้แล้วก็ให้เขียนตัวเลขนึกตัวเลขแล้วเปิดมาตรงตามนั้นแล้วก็หลอกให้โอนเงินอ่ะ
อืม อาใช่
อันนี้เหมือนกันแต่เข้าไปในร้านทองไปเอาแหวนมาวงหนึ่งที่มันจะคล้ายๆกับแหวนของจริงสลับด้วยความเร็วสูงแล้วก็เอาไปได้ด้วยอ่ะมีคลิปให้ดูไปดูกันค่ะนี่แหละผู้ชายคนนี้แหละค่ะที่ใส่แมสยืนอยู่นะคะเขามีการ
ใช่ สังเกตเขาดี ๆนะที่มือเขานะ
ใช่สลับไวมาก
นี่ขอดูก่อน
อ่ะขอดูวงนี้เป็นยังไงเดี๋ยวลองสวมสิลองสวมลองสวมเอ
อา นี่เอาอีกมือมาแล้ว
อ ใช่เออเดี๋ยวดูความไวของเขานะ
คือ แหม ทำเป็นเนียน ๆ ทำเป็นค่อย ๆ ถอด แล้วก็เอาแหวนแบบปลอมมาแลก
อืม เนี่ยค่ะเราขอจะแบบแยกจุดสนใจคือขอดูอีกวงหนึ่งระหว่างที่อีกวงนึงเราก็มีการสลับแหวนในมือเนี่ยค่ะ
อา อา
เริ่มละเริ่มละเนียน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 
อื
อ่าเอาเอาเอาตอนนี้ของจริงอยู่ในมืออีกข้างแล้วนะ
ม ใช่
วงปลอมเนี่ยเสียบเข้าไปในนิ้วเหมือนเดิม
ใช
ให้รู้สึกว่าอ้าวผมถอดจากแหวนคืนคุณนะต่อหน้าต่อตาอย่างนี้คุณไม่น่าผิดสังเกตอะไรเหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อเวลาสิบสามเออเมื่อวันที่นะคะสิบสามกรกฎาคมค่ะเวลาประมาณสิบเอ็ดนาฬิกานะคะนี่แหละคนร้ายคนนี้เข้าไปในห้างสรรพสินค้าดิโอลด์สยามพลาซ่า
่
ก็ขอดูแหวนหนักหนึ่งสลึงค่ะราคาตอนนี้ราคาทองหนึ่งสลึง หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทนะคะก็หยิบแหวนให้ดูนี่แหละแล้วก็ทำการสลับอย่างรวดเร็วพอขอดูอีกวงหนึ่งผู้ชายคนนี้ทำการเปลี่ยนใจบอกไม่ซื้อละ
อืม
แล้วก็รีบเดินออกจากร้านอย่างรวดเร็วพนักงานก็เลยแบบเอ๊ะแปลกๆละหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็มามองสังเกตแหวนที่ให้ลูกค้าลองเอ้าทำไมสีมันดูแปลกไปก็เลยเอาไปตรวจสอบก็เลยพบเลยค่ะว่าเป็นแหวนปลอมแล้วก็มาย้อนดูภาพวงจรวงจรปิดอย่างที่เราดูพร้อมกันตอนนี้ค่ะก็มีการทำการสลับอย่างรวดเร็วกับแหวนที่เตรียมมานะคะเลยได้มีการแจ้งความไว้แล้วที่สน.พระราชวังค่ะผู้ก่อเหตุทราบตัวแล้วนะคะจับได้แล้วด้วย ชื่อนายศักดาค่ะอายุสามสิบสามปีเป็นชาวจังหวัดชัยนาทรับสารภาพแล้วว่าเป็นคนก่อเหตุจริงๆวันเกิดเหตุเนี่ยก็เตรียมแหวนทองปลอมไปซื้อมาจากออนไลน์นะไอ้วงที่ไปสลับกับเขาว่าวงละสองร้อยห้าสิบบาทแต่ก็พยายามเลือกลายที่เป็นลายพิมพ์นิยม
อ
ร้านืจะได้ไม่ผิดสังเกตนะคะแล้วก็เข้าไปเนี่ยเข้าไปขอดูหนึ่งวงเอาสวมเข้าไปในแหวนสลับแหวนปลอมใส่ออกมาขอดูอีกหนึ่งวงแล้วก็เบี่ยงเบนความสนใจแล้วก็สรุปตัดสินใจว่าไม่เอาเดินออกจากร้านไปเขาเรียกว่าวิชามายากลเปลี่ยนแหวน
ม
ไปเรียนมาจากไหนรู้ไหมคุณผู้ชมเพื่อนๆในวงเล่า
อา
อ่า
อ๋อ ก็เวลาดื่มเหล้าเราต้องมีกิจกรรม อะไร สนุก ๆใช่เปล่า
ก็ทายปัญหาเล่าเรื่องหรือว่าเรียนกันทำมายากลแล้วก็ว่ากันไปไปเรียนมาจนชินนี่แหละจนแบบเออพยายามสลับให้ได้เนียนๆนะนะคะก็เลยมาทำการในที่สุดที่ร้านทองร้านนี้ค่ะเมื่อทำได้นะเขาก็จะเอาแหวนที่ได้เนี่ยไปขายทันที
เออ อืม
ไม่เอาเก็บไว้กับตัวเองนะคะแล้วเงินที่ได้ก็เอามาใช้จ่ายส่วนตัวค่ะ จากแนวทางการสืบสวนนะคุณผู้ชมค่ะเชื่อว่านายศักดาเนี่ยน่าจะก่อเหตุลักษณะนี้มาบ่อยหลายพื้นที่มีหมายจับเยอะด้วยมีข้อหาฉ้อโกงนะคะลักทรัพย์โดยการแปลงตัวหรือปลอมตัวเป็นผู้อื่นอีกด้วย ก็เลยควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสน.พระราชวังนะคะให้มีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปร้านทองบางร้านเอาไม่แน่ทองในร้านเขาเยอะนะ
อืม
ไปจับไปดูสังเกตดีๆเอ๊ะมีคนมาสวมแหวนแปลกๆอย่างนี้แล้วส่งคืนแล้วเอาไปใส่กระบะเหมือนเดิมแล้วแบบไม่ได้เอะใจบ้างหรือเปล่าลองเช็คดูให้ดีนะคะเผื่อจะเป็นผู้เสียหายในการที่ผู้ชายคนนี้ไปโกงได้นะคะ
อืม ค่ะ เพราะเห็นว่าก่อเหตุหลายที่แล้ว
หลายที่แล้วก็ปลอมตัวเป็นผู้อื่นด้วยแต่ตำรวจก็จริงๆตำรวจมีพอจับไปถึงสอนอมีแบบลองทำดูสิไหนลองทำสิโชว์มายากลเปลี่ยนแหวนนี่ทำได้เร็วไหมโอ้โหทำได้ดีอะหลังจากนี้อย่าไปโชว์เพื่อนๆในคุก
อ้อ <chuckles> ใช่ ใช่ <chuckles> โชว์เนียนมาก
อื ม
โชว์บนโรงพัก แต่จริง ๆ แล้วอะ วิชาเล่นมายากลน่ะ สามารถนำไปประกอบอาชีพสร้างรายได้ได้นะ
จริง
อย่าเอามาใช้ในทางที่ผิดแบบนี้นะ
ถูกต้อง เดี๋ยวนี้ street show นะเยอะมากนะก็คือการเล่นมายากลในระยะใกล้อย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นไพ่เอยสลับของเอยหรืออะไรแบบนี้
อา อืม
ไปใช้ทำมาหากินได้ฝึกให้เก่งไปเลย
จริง เสียดายฝีมือมายากลไง <chuckles> ไปทำอย่างอื่นที่ดีดีกว่า
เนอะ เดี๋ยวนี้อุปกรณ์มันช่วยได้เยอะนะเพิ่งรู้นะว่าไอ้ที่ของดอกไม้ส่งดอกไม้เสกมันมีตัวกระติ๊ก
เออ เออมันจะมีอะไรอยู่ข้างใน
ก ๆ ๆ ฉันก็ไปแอบดูเฉลยเขาหมด
สนุกมายากลน่ะเราเด็กๆเราชอบดูอ่ะก็ต้องถูกดำเนินคดีไปตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ
เออ ใช่ ค่ะ
ทีนี้เรื่องนี้น่าสนใจชวนคุณผู้ชมคุยและแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ผ่านเพจ Facebook เก้า เอ็ม คอท ว่าด้วยเรื่องของการต่อแถว
ค่ะ
คือมีคุณป้าคนหนึ่งต่อแถวในร้านขายของนี่แหละและเอ๊ะจะไปหยิบเพิ่มมาอีกหนึ่งชิ้นก็เลยออกไปหยิบแล้วจะกลับมาต่อแถวที่จุดเดิมไม่ไปท้ายแถว
อ้าว
แบบนี้คุณผู้ชมมีความคิดเห็นว่ายังไงคือคุณป้าคนนี้เขาก็บอกว่าแหมไม่มีน้ำใจเลยออกไปหยิบของแค่ชิ้นเดียวแล้วขอกลับมาต่อที่เดิมไม่ได้หรอ คนที่ต่อข้างหลังเขาก็ขยับไปแล้วไง
เขาชิดไปแล้วอะ
เขาชิดไปแล้วเขาบอกไม่ได้ถ้าป้าจะไปหยิบของเพิ่มก็ต้องบอกกันสิว่าเออไปหยิบของเพิ่มนะหนูลูกเดี๋ยวเดินกลับมานะ
เออ ก็เห็นด้วย ถ้าไม่หยิบเพิ่มก็ต้องมีเพื่อนมายืนอยู่แทน
อ่า
หรือไม่ก็ถ้าเป็นแนวรถเข็นที่วางได้อะ อันนั้นจะเป็นคิวโดยอัตโนมัติที่จะรู้กัน
ใช่
ขอแวะไปเพิ่มลูกอมนิดนึงแล้วกลับมา อันนี้จะเข้าใจกัน
อันนี้มันเลยเป็นเรื่องเลยไงชาวเน็ตก็เลยเสียงแตกว่าเอ๊ะตกลงมันคือยังไงกันแน่เป็นเรื่องของมารยาทในการต่อแถวหรือแหมมันก็ต้องมีน้ำใจกันบ้างสิไปดูคลิปนี้ค่ะ
อืม
จะมีไหม
อ๋อไม่มีค่ะไม่มีปัญหาค่ะไม่มีปัญหาเลยค่ะ
โอ้โหนี่ฉันรุ่นอะไรเธอแล้วแค่
ไม่เกี่ยวกับไม่เกี่ยวกับรุ่นค่ะป้า
แค่ไปหยิบขนม แค่ฉันไปหยิบขนมมาชิ้นหนึ่งเนี่ยคุณให้ฉันไปต่ออีก โอ้โห จิตใจทำด้วยอะไรเนี่ย ทำด้วยอะไร เด็กสมัยนี้โอ้โหทุเรศ ที่เลี้ยงกันด้วยน้ำใจอะไรแบบนี้เนี่ย น่าเวทนาพ่อแม่จริงๆนะ
น่าเวทนาพ่อแม่เลยเหรอ
น้ำใจไม่มี
ด่าไปถึงพ่อแม่คนอื่นเลยเหรอคะ
น้ำใจ ที่ที่ว่าจะดูแลนะคนมีอายุนะดูแลคนนั่นนะกลับมาว่าจอยจอย
โอ้โฮ
นี่คุณป้าเสื้อสีชมพูคนนี้ต่อแถวกำลังจะจ่ายเงินร้านขนมปังแห่งหนึ่งอยู่ภายในห้างสรรพสินค้าแถวแถวพระรามสอง
คุ้น ๆ นะ แล้ว โอ้โฮ แถวยาวเสียด้วย
แถวยาว
คนเยอะอะ
แล้วแกคงเอ๊ะต่อแถวไปต่อแถวมาอยากได้ขนมปังเพิ่มอีกสักหนึ่งชิ้น
อืม
เลยออกจากแถวไปหยิบขนมปังเพิ่มหนึ่งชิ้นแล้วไม่ยอมไปต่อท้ายแถวกลับมายืนที่เดิม
อืม
แหมเหตุการณ์นี้มันเลยเป็นแบบเหตุเกิดจากขนมปังแค่ชิ้นเดียว น้องชมพู่แล้วคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรแต่น้องที่เขาต่อแถวอยู่อ่ะพอป้าเขาออกไปเขาก็ขยับขึ้นเนาะ
เออ อืม
พอป้ากลับมาแทรกน้องเขาก็อ้าวทำไมมาแทรกแบบนี้ทำไมไม่ไปต่อข้างหลังเขาก็เลยหยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายคลิป
อืม
ป้าด่าน้องซะโอ้โห
พอเครื่อง เครื่องติดเนาะ ก็เทอร์โบไม่หยุดเลยนะ
ด่าไม่หยุดเลยอ่ะหาว่าเด็กสมัยนี้ไม่มีน้ำใจด่าไปถึงพ่อแม่ดูแลยังไงแล้วด่าไม่หยุดจริงๆ
โอ้ ไม่หยุดเลย
ด่าไม่หยุด
ต่อได้เรื่อยๆ
ใช่น้องเขาก็เลยอ้าวต้องด่ากันขนาดนี้เลยเหรอก็ป้าไม่บอกก่อนว่าป้าจะไปหยิบขนมปังแค่ชิ้นเดียวถ้าบอกก่อนก็จะโอเคเข้าใจรู้เรื่องเดี๋ยวเดี๋ยวให้ป้ามาต่อที่เดิมแต่ป้าไปดื้อๆไม่บอกไม่กล่าวไม่อะไรเลย
ถ้าเป็นอย่างนี้เข้าไปหนูป้าอยากได้อันนั้นอีกชิ้นหนึ่งหนูอย่าอย่าป้าไม่อยู่ตรงนี้ได้ไหมลูกบอกไว้ก่อนใช่ไหมแต่ทีนี้มันก็เป็นความคิดเห็นสองฝั่งผู้ก็รู้สึกว่ามองว่าพอมันเป็นร้านขนมปัง
ใช่ อ่า
แล้วคนต่อแถวแบบภายในร้านเล็กๆเลยอย่างเงี้ยเนาะ
อืมแล้วยังไงดี
ยังไงดีอ่ะ
คุณผู้ชมมีความคิดเห็นว่ายังไงเรื่องนี้ชาวเน็ตเสียงแตกนะ
อ่ะเป็นยังไงบ้าง
บ้างก็บอกว่าก็แหมมันเป็นมารยาทเรื่องของการต่อแถวเข้าคิวคุณออกจากคิวคุณก็ต้องไปต่อท้ายแถวเป็นเรื่องปกติเป็นมารยาทสังคมทุกๆที่เขาก็เป็นแบบนี้ทั้งหมด
อืม ค่ะ
อีกมุมนึงเขาก็มองว่าแหมหรือมันก็เป็นเรื่องของน้ำใจหรือเปล่าก็อ่ะหยิบขนมปังชิ้นเดียวหยิบของนิดเดียวก็ให้เขากลับมาอยู่ที่เดิมก็ได้แต่เขาก็ควรจะบอกกล่าวกันนิดนึง
อืม อันนี้เราไม่ว่าถ้าจะมาอยู่ที่เดิมแต่บอกซะหน่อยก็ดี
อ่า ให้คนที่อยู่ข้างหลังอะรู้ว่าเออเดี๋ยวป้าขอกลับมายืนข้างหน้าได้ไปลูกเดี๋ยวไปหยิบของเพิ่มขนมปังชิ้นเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็เลยเสียงแตกไงก็เลยไม่รู้ยังไงแต่สิ่งที่ไม่แตกเลยเสียงไม่แตกเลยก็คือป้าก็ไม่ควรจะด่าเขาแรงขนาดนั้น
รอบเดียวก็พอแล้ว
ใช่แล้วป้าด่ายาวเลยด่าไปถึงพ่อแม่เขาเลยอะ
แล้วชวนคนข้างหน้าทิวข้างหน้าเสื้อฟ้ายืนด่าให้เขาฟังอีกด้วยนะ
อืม นั่นนะสิคุณผู้ชม
ชวนเพื่อนด่าด้วย
<laughs> ก็นั่นแหละเรื่องมันก็เกิดขึ้นประมาณนี้เผื่อคุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นเข้ามาเดี๋ยวเราเข้าไปอ่านนะว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง
อืม ค่ะ สองมุมสองมุมแต่อย่างน้อยอะพอเราอยู่ในเมืองไทยเนาะเป็นคนไทยเรายิ้มสยามอยู่แล้วอะการให้อภัยกันการพูดจากันดีๆง่ายที่สุดเลย
สองมุม จริง ใช่
อืม
เหมือนคลิปเนี้ยน้องเขาก็ยอมให้ป้ากลับมายืนที่เดิมเนาะ
ยอมแล้ว
ยอมแล้วนะ
อืม
แต่คุณป้าก็
เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
<laughs> ด่ายาว
จ้ะ
ค่ะ
อืมนะอ่ะมีเรื่องต่อไปนะคะเป็นเรื่องที่ไม่ควรทำเหมือนกันนะวินจักรยานยนต์เถื่อนค่ะพาผู้โดยสารล้มด้วยนะเมาด้วยแล้วก็หลบหนีไปอันนี้ไม่น่าเกิดขึ้นเลยนะคะรับผู้โดยสารมาค่ะสุดท้ายพาเขาล้มเกิดอุบัติเหตุถอดเสื้อวินแล้วหลบหนีไปเลยไปฟังเสียงกันก่อนค่ะ
ดูดูถ่ายรูปเป็นผมนะครับบ้านผมนะครับ ที่จริง เธออยู่ไหน คุณเล่าได้ยังไง แล้วพี่บอกว่าพี่เคลียร์จบแล้วพี่เคลียร์กับใครพี่เคลียร์กับคู่กรณี
เนี่ยตามคลิปเลยค่ะเหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นบริเวณย่านตลาดมีนบุรีค่ะใกล้สถานีรถไฟฟ้าเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาผู้บาดเจ็บที่นั่งอยู่เนี่ยนะคะมีคนปฐมพยาบาลอยู่เนี่ยเรียกให้วินมอเตอร์ไซค์ไปส่งโดยไม่ได้ทันสังเกตเลยคุณผู้ชมว่าเป็นวินเถื่อนเขาบอกให้สังเกตอย่างนี้หลังเสื้อวินนะคะจะไม่มีสังกัดว่าอยู่เขตไหนอะไรยังไงมีแต่เบอร์เบอร์ห้าเท่าที่เห็นเมื่อกี้เนี่ยนะโดยวินบอกว่าเอ้ยพี่ขึ้นมาแล้ววันนี้ผมไม่เก็บค่าโดยสารเติมน้ำมันให้ผมหน่อยหกสิบบาท
อืม
นะคนเจ็บก็บอกเอาได้โอเคช่วยๆกันไปขับไปสักพักหนึ่งบอกพี่พี่ซื้อเหล้าขาวให้ผมสักหน่อยได้ไหมแล้วพอซื้อให้เสร็จปุ๊บระหว่างทางที่ขี่ไปส่งเนี่ยก็กินเหล้าขาวไปตลอดทาง แล้วคนซ้อนก็เลยบอกว่าเฮ้ยพี่กินเหล้าขาวขนาดนี้เดี๋ยวจะเมาขับไหวเปล่าถ้าไม่ไหวเดี๋ยวผมขับให้เขาบอกว่าขับไหวจนเกิดอุบัติเหตุในที่สุดเนี่ยค่ะ ผู้โดยสารเนี่ยนะคะหน้ากระแทกพื้นก็เลยพาเข้ามานั่งพักที่ข้างทางก่อนนะคะคนถ่ายคลิปคนนี้นะเขาบอกว่าเห็นคนขี่วินเนี่ยขี่เบียดมากับรถจักรยานยนต์อีกคันหนึ่งแล้วก็เสียหลักล้มลงไปผู้โดยสารเนี่ยร่วงตกลงมาหน้ากระแทกพื้นนะคะก็เลยหยุดลงไปช่วยแต่ ผู้ชายคนนี้ที่ใส่เสื้อสีส้มเนี่ยเสื้อวินเถื่อนเนี่ยก็บอกเฮ้ยไม่ต้องมายุ่งนะผมมาเป็นกู้ภัยเก่าไอ้ล้มแค่นี้มันไม่เสียชีวิตหรอก
อืม
แล้วก็เดินวนไปวนมาลุกลี้ลุกลันบุกลุกลี้ลุกลนบอกว่ามีงานต้องไปส่งเนี่ยนี่เสียเวลาตรงนี้จะเป็นชั่วโมงแล้วแล้วพรบรถผมก็ขาดเดือนนึงผมพาไปโรงพยาบาลไม่ได้ก่อนถอดเสื้อวินเนี่ยเดี๋ยวเราจะเห็นนะพอเขากำลังช่วยอยู่ถอดเสื้อวินแล้วเดินหนีไปเลยแต่ทิ้งรถจักรยานยนต์เอาไว้นะจนผ่านไปแป๊บหนึ่งเนี่ยนะคะวนกลับมารับแต่ไม่ทันละตำรวจยกรถเข้าไปที่สน.แล้ว
อืม อา
นายพัฒนาอายุ สี่สิบสาม ปีผู้เสียหายบอกว่าผมเป็นรปภครับวันเกิดเหตุลาออกจากงานพอดีเลยก็จะไปหาหัวหน้างานที่ร่มเกล้าซอยแปดบังเอิญเจอมอเตอร์ไซคันนี้พอดีก็เลยเรียกให้ไปส่งโดยที่ไม่ทันสังเกตเลยว่าเป็นวินเถื่อนนะคะแล้วคนก่อเหตุเนี่ยก็หันมาพูดคุยด้วยตลอดเวลาบอกไม่ต้องเก็บค่าโดยสารแล้วผมให้เติมน้ำมันให้หน่อยหกสิบบาทซื้อเหล้าขาวให้ผมสักหน่อยนึงแล้วก็กินมาตลอดทางจนรถล้มเนี่ยค่ะ เมื่อวานนี้ผู้เสียหายก็ได้เข้าแจ้งความที่สน.มีนบุรีให้ตำรวจช่วยติดตามตัวผู้ก่อเหตุมารับผิดชอบอาการบาดเจ็บนะคะผู้เสียหายบอกว่าไม่ได้ต้องการอะไรมากมาจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้หน่อยก็ยังดีแต่เหมือนไม่ได้เจ็บอะไรเยอะเนาะ
อืม
เออฟกช้ำน้ำเขียวค่ายงค่ายาก็ช่วยเขาหน่อยเพราะเขาเองเนี่ยก็หาเช้ากินค่ำเงินทองเขาก็ไม่ค่อยจะมีแล้วเพิ่งลาออกจากที่เก่าก็เลยไปทำงานที่ใหม่ด้วยมาเจออย่างนี้ซะได้เออเราไม่ได้สังเกตเลยเนาะบางทีโบกมอเตอร์ไซค์วินแบบข้างทางเนาะเถื่อนหรือไม่เถื่อนเราก็ไม่รู้เนาะ
ค่ะ อ๋อ อืม จริงจริง เนาะ
โอ้เขาบอกให้สังเกตเขตจะต้องมีขึ้นเขตชัดเจนว่าเขตเออพระรามเก้าซอยนั้นซอยนี้แล้วก็หมายเลขแล้วก็เบอร์นะคะ
เออ อ๋อ อืม หรือแบบมันจะมีแอบไปตัดเสื้อวินแบบปลอม ๆ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ซึ่งผิดนะแต่คนที่เขาเป็นอยู่วินน่ะเขาจะรู้
เออ ใช่เขาเห็นแล้วเขารู้เลย
เพราะว่าวินน่ะเสื้อวินน่ะไม่ได้ ห้าสิบหกสิบนะจ๊ะ
มีราคาอยู่
มากค่ะอืม
อืม อา คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้ค่ะ เหตุเกิดในปั๊มน้ำมันแถว ๆ นนทบุรี เหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นบ่อย เคยเล่าไปหลายครั้งว่าเวลาคนมาเติมน้ำมันในปั๊มแล้วไม่ยอมจ่ายเงินน่ะ
ค่ะ
แล้วพนักงานปั๊มหรือเด็กปั๊มเนี่ยค่ะ เขาก็กลัวว่าเขาจะต้องรับผิดชอบ เขาก็พยายามที่จะ โอ้โฮ ทุกวิถีทาง กระโดดเกาะรถบ้างแหละวิ่งตามบ้างแหละอะไรบ้างแหละเห็นใจเด็กปั๊มมากนะเพราะเขาไม่อยากจะรับผิดชอบไงรายได้เขาวันหนึ่งเท่าไหร่กันเชียวใช่ปะ
ถูกต้อง
เหตุการณ์เนี้ยก็เหมือนกันน้องเด็กปั๊มอ่ะกระโดดเกาะรถที่แบบไม่ยอมจ่ายเงินอ่ะไปดูภาพเหตุการณ์กันค่ะ
ค่ะ
นี่นะคะปั๊มเนี้ยอยู่ในพื้นที่นนทบุรีแถวแถวบางบัวทองแต่แจ้งความไว้แล้วแหละที่สภ.บางบัวทองนะคะ พนักงานปั๊มเป็นชาวเมียนมาอายุสี่สิบปีในเมนนะคะ เขาบอกว่าเนี่ยสิบสิงหาคมสี่ทุ่มครึ่งรถปิกอัพคันนี้มาเติมน้ำมันดีเซลเต็มถังนี่ไม่จ่ายน้องกระโดดขึ้นเห็นปะ
หูย
นี่
แล้วไปเร็วด้วยนะรถน่ะ
ใช่ขับพุ่งไปเลยน้องชมพู่ เติมดีเซลเต็มถัง สองพันห้าร้อย เติมเสร็จคนขับบอกเดี๋ยวจ่ายบัตรเครดิตน้องเขาก็รอบัตรเครดิต มันไม่มีหรอกบัตรเครดิตมันขับรถหนีพุ่งไปเลย
ดูสิ
น้องเขาแบบทำอะไรไม่ถูกกระโดดขึ้นหลังรถแบบนี้ และตอนอยู่กระบะหลังอะ น้องเด็กปั๊มอะพยายามจะเคาะกระจกด้วยนะเคาะกระจกว่าหยุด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 ไม่หยุดนะ ขับไปไกลมากและคนขับชักมีดออกมาขู่
ว้าย
ไอ้จังหวะชักมีดออกมาขู่นี่แหละน้องพนักงานปั๊มน้ำมันเลยรู้สึกว่าไม่เอาละ เอาความปลอดภัยของตัวเองเป็นหลักดีกว่าเอาชีวิตรอดดีกว่ากระโดดลงค่ะ กระโดดลงในพื้นที่ลาดหลุมแก้วปทุมธานี
ค่ะ
นี่นะคะถามว่าน้องอาการเป็นยังไงบ้างน้องเด็กปั๊มนี่หัวแตกนะคุณผู้ชมนี่นะคะ เย็บไปห้าเข็ม
แผลถลอกเต็มตัวไปหมดเลยดูสิ
อืมนิ้วเนื้อนี่โอ้ นิ้วหักอะไรอย่างเงี้ย ถลอกตามตัวเต็มเลย ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าค่ะ พนักงานปั๊มบอกตกใจอ่ะไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนแต่ไม่กลัวนะโอ้นี่ศีรษะที่เย็บใช่ไหมบอกไม่กลัวนะสาเหตุที่ต้องกระโดดขึ้นไปบนรถกระบะแบบนั้นเพราะ ก็ถ้าลูกค้าเติมน้ำมันแล้วไม่จ่ายผมก็ไม่มั่นใจว่าผมจะต้องรับผิดชอบหรือเปล่าตั้ง สองพันห้าร้อย จะเอาเงินมาจากไหน
เยอะ เยอะสำหรับเขานะ หรือบางทีเด็กปั๊มเติมเติมเกินเองอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องรับผิดชอบ่ส่วนต่างอ่ะบางที
ใช โอ้โหก็เลยเนี่ยเด็กปั๊มก็บอกว่าอย่าทำแบบนี้อีกเลยอย่าทำแบบนี้กับปั๊มไหนอีกเพราะเนี่ยเด็กปั๊มก็ทำงานหาเช้ากินค่ำรายได้ก็ไม่เท่าไหร่แต่มิวเชื่อว่านะเจ้าของปั๊มก็น่าจะเข้าใจใช่ไหมก็เป็นเหตุสุดวิสัยที่แบบเด็กปั๊มทำอะไรไม่ได้จริง
อืม เนาะ อืม
ก็น่าจะเข้าใจเด็กปั๊มช่วยเหลือกันหน่อยก็หวังว่าจะจับตัวผู้ก่อเหตุได้
โอ้ แต่เชื่อว่าข่าวออกขนาดนี้เราว่าเจ้าของปั๊มเป็นคนใจดีนะน่าจะดูแลเรื่องค่ารักษาพยาบาลเนาะแล้วก็คงไม่ได้แบบเข้าใจว่าไม่ใช่ความผิดของน้องอ่ะเป็นความผิดของคนไม่ดีคนหนึ่งที่ตั้งใจเข้ามาโกง
นะนะ อื ม ค่ะ นะคะ
และยังจับไม่ได้เลย
โอ้
สองพันห้าร้อยนี่คือเต็มถังเลยนะ
ใช่เต็มถังเลยอะแล้วหนีเลยอะ
อืมหนีเลยอ่ะตั้งใจโกงเลยอ่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่นึงคุณผู้ชมค่ะช่วงหน้าห้ามพลาดเลยเพราะว่ามีแต่เรื่องใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นช้างหรือว่าพญานาคค่ะ
อืม